เคยลองนึกภาพตามกันไหมครับ ว่าถ้าสองยักษ์ใหญ่แห่งโลกอินเทอร์เน็ต อย่าง Reddit ที่เป็นแหล่งรวมบทสนทนาที่ใหญ่ที่สุดในโลก กับ OpenAI ผู้สร้าง เอ ไอ ที่ฉลาดที่สุดมาร่วมมือกันจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้เลยครับ เรื่องราวของข้อตกลงที่อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าวงการ เอ ไอ ไปตลอดกาลเลยก็ได้ คือหัวใจของเรื่องนี้มันง่ายมากเลยครับ บทสนทนาทั้งหมดบนอินเทอร์เน็ตกำลังจะกลายเป็นเหมือนโรงเรียนที่ใช้ฝึก เอ ไอ ที่ฉลาดที่สุดในโลก นี่ไม่ใช่แค่การร่วมมือกันแบบธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการเอาพลังของข้อมูลจากมนุษย์เราจริงๆเนี่ยไปรวมกับพลังการประมวลผลของปัญญาประดิษฐ์ ก็เหมือนกับการเอาประสบการณ์จริง ๆ ของมนุษย์ ไปใส่ไว้ในสมองของเครื่องจักรนั่นแหละครับ เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า ในส่วนแรกนี้เราจะมาค่อยๆ แกะกล่องข้อตกลงที่เขาว่ากันว่ายิ่งใหญ่นักหนานี้กัน มาดูกันครับว่าจริง ๆ แล้วข้างในมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง ข้อตกลงนี้เนี่ยนะครับ หลักๆ แล้วมีอยู่ สาม ส่วนด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือเรื่องการเข้าถึงข้อมูล หรือ Data Access พูดง่ายๆก็คือ OpenAI จะสามารถใช้เนื้อหาล่าสุดแบบสดๆ ร้อนๆ จาก Reddit เพื่อเอาไปฝึกฝน เอ ไอ ของตัวเองได้เลย ถัดมาคือการนำเนื้อหามาใช้ร่วมกัน อันนี้จะทำให้ ChatGPT สามารถดึงบทสนทนาใหม่ๆ จาก Reddit มาแสดงในคำตอบได้ด้วย และสุดท้ายครับ เรื่องของโฆษณาที่ OpenAI จะกลายมาเป็นพาร์ทเนอร์โฆษณาบน Reddit เรียกว่าผูกความสัมพันธ์กันไว้หลายชั้นเลยทีเดียวครับ ทีนี้คำถามที่หลายคนน่าจะสงสัยก็คือ เอ๊ะ แล้วทำไมต้องเป็นข้อมูลของ Reddit ด้วยล่ะ มันมีอะไรพิเศษขนาดนั้น อะไรที่ทำให้การพูดคุยของคนเราเนี่ย มันมีค่ามหาศาลสำหรับปัญญาประดิษฐ์ คำตอบมันซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า Data เอ พี ไอ ของ Reddit ครับ ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แค่ข้อความธรรมดาทั่ว ๆ ไปนะครับ แต่มันคือคลังข้อมูลแบบ real time ที่มีโครงสร้างชัดเจน และเป็นข้อมูลที่ไม่เหมือนใครเลย เพราะมันมาจากบทสนทนาจริง ๆ ของคนเป็นล้านๆ ที่ถูกจัดเป็นหมวดหมู่ตามความสนใจ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า subreddit นั่นแหละครับ มันเลยเปรียบเสมือนห้องสมุดขนาดใหญ่ ที่จัดหนังสือไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยมาก เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ลองเทียบกันดู การไปดึงข้อมูลจากเว็บทั่วไป หรือที่เขาเรียกกันว่า web scraping เนี่ย ข้อมูลมันก็จะกระจัดกระจาย ไม่ค่อยมีระเบียบ บางทีก็เก่าแล้วขาดบริบทแถมยังอาจจะเสี่ยงเรื่องลิขสิทธิ์อีกต่างหาก แต่พอมาเป็นข้อมูลจาก เอ พี ไอ ของ Reddit โอ้โห คนละเรื่องเลยครับ เพราะข้อมูลมันถูกจัดเรียงไว้ดี เป็นปัจจุบัน แล้วก็เต็มไปด้วยบริบทความเป็นมนุษย์ที่คุยกันแบบจริง ๆ จังๆ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะการทำข้อตกลงกันอย่างเป็นทางการ มีคนเปรียบเทียบไว้ได้ดีมาก ๆ เลยครับ เขาบอกว่ามันคือความแตกต่างระหว่าง เอ ไอ ที่นั่งอ่านพจนานุกรม กับ เอ ไอ ที่ได้นั่งฟังบทสนทนาที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ความรู้สึก และความสนใจจริง ๆ จากคนนับล้าน พูดง่ายๆก็คือ เอ ไอ ไม่ได้เรียนรู้จากตำราอีกต่อไปแล้ว แต่กำลังเรียนรู้จากชีวิตจริงนั่นเองครับ เอาล่ะ ทีเนี้ยเราพักเรื่องเทคนิคไว้ก่อน มาดูเรื่องเงินเงินทองทองกับตลาดหุ้นกันบ้างดีกว่า ว่าดีลระดับประวัติศาสตร์ครั้งนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบที่เป็นรูปธรรมได้ขนาดไหน ตัวเลขที่เห็นนี้คือมูลค่าของข้อตกลงที่เขาประเมินกันไว้นะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี นี่คือแหล่งรายได้ก้อนใหม่ที่สำคัญมากๆสำหรับ Reddit เลยนะครับ และก็อาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงโมเดลธุรกิจใหม่ๆสำหรับแพลตฟอร์มโซเชียลในอนาคตด้วย ที่ข้อมูลไม่ใช่แค่ผลพลอยได้ แต่เป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่ามหาศาลจริง ๆ และแน่นอนครับว่าตลาดก็ตอบรับข่าวนี้อย่างรวดเร็วเลย ถ้าเราดูที่ราคาหุ้นของ Reddit ในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า หลังจากประกาศข่าวไปปุ๊บเนี่ย ราคาหุ้นก็พุ่งสูงขึ้นมาทันทีเลยครับ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนตื่นเต้นกับแหล่งรายได้ใหม่นี้ แล้วก็มองเห็นศักยภาพในการเติบโตของบริษัทจากดีลนี้มากแค่ไหน แล้วก็มีอีกหนึ่งเกร็ดที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ ซี อี โอ ของ OpenAI คุณแซม อัลต์แมนเนี่ย เขาเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ Reddit ด้วย ซึ่งก็น่าสนใจนะคะว่านี่อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นได้ราบรื่นขนาดนี้ มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับ เราจะมามองภาพให้ใหญ่ขึ้นกัน ว่าดีลนี้เนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในอุตสาหกรรม เอ ไอ ทั้งหมดเลยก็ว่าได้ นี่อาจจะกลายเป็นเหมือนตำราเล่มใหม่สำหรับการหาข้อมูลของบริษัท เอ ไอ เลยก็ได้นะครับ หนึ่ง. คือ เอ ไอ ต้องการข้อมูลที่หลากหลายและมหาศาลเพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง แต่ สอง คือการไปดึงข้อมูลจากเว็บทั่วไปมันเริ่มมีความเสี่ยงทางกฎหมายมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้น อนาคตของวงการก็คือ สาม. การทำข้อตกลงซื้อขายข้อมูลโดยตรงกับเจ้าของเนื้อหาอย่างเป็นทางการแบบนี้แหละครับ ดังนั้น ประเด็นสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันก็คือ ในเมื่อชุมชนดิจิทัลที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้กำลังกลายเป็นสนามฝึกซ้อมให้กับ เอ ไอ แล้วแบบนี้มูลค่าที่แท้จริงของบทสนทนาของเราในอนาคต มันจะเป็นอย่างไร นี่คือคำถามที่พวกเราทุกคนอาจจะต้องเริ่มขบคิดกันอย่างจริงจังแล้วล่ะครับ